แบบอาจจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาจจะฮึบฮึบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ว่าผม Diamond gamer อีกแล้วนี่ มันอยู่ในเกม Minecraft ใน mod Roguelike Adventure นะครับ โอ้โอ้โอ้ยมึนหัว โอ้เจดเย็น
ตีเราไม่ตีเราพี่ อือ
ไฟไหม้ไปซะ
โลนะ
ไม่นะ
มันจะฟันอ่ะ
ดาบติดไฟข้ามัน ต้องการโล่
มันจะฟันอ่ะ
กูเก็บปะ
พี่ป้าไปสว่างกันเถอะ
วันนี้เราจะมาตะลุยสวรรค์กันนะครับ ตุยสวรรค์
อืมบ้านไฟดับ
<laughs> ตุย
บ้านไฟดับ
ใช่คลิปที่แล้วที่ตัดจบไปแบบ easy เพราะว่าบ้านไฟดับครับผม มาเป็นคลื่นเลยเหมือนใน อะไรนะเหมือนก็อดซิลล่าคำราม เอ๊ตูมหาย
โอ้โห สว่างมีอะไรบ้างพี่
นี่ทุกคนดู เป็นไง โคตรเฟี้ยวอ่ะ อันนี้ผมได้อัปเกรดมาจากลงดัน คือเราไปดันตะลุยดันกันแบบโหดันโคตรเฟี้ยวอ่ะ เนี่ย แล้ว ผมก็ได้ของมาแล้วก็ได้สมุดอาร์เป็น Apprentice เรียบร้อยโคตรเฟี้ยวบอกเลย แบบเฟี้ยว
มีซื้อ
มากๆเฟี้ยวแบบเฟี้ยวสุดๆ
พี่ต้องเปลี่ยนดีกว่าเนาะเอาขวานมาดีกว่าขวานหินอ่ะเอ็นชาร์ดาเมจเก้าอ่ะ
แล้วก็ได้ scroll มหาศาลมาด้วย เฮ้ยเอา scroll ไปด้วยดีกว่าเจ็ดเผื่อเราต้องใช้
ไม่ขวาน พี่เอาไปหมดแล้วนี่
ยา strength แล้วก็ awkward potion กับอะไรอีกเราต้องใช้อะไรอีก
ก็มันคืออะไรพี่มันบอกอะไรได้มั้ง
Magic Tether เอาไว้ทำอะไร ฮะ มันเอาไว้ warp นี่เอง
อะไร
Magic Tether โอเคแม่งหายไปเลย Magic Tether กู
ไป
แป๊บหนึ่งเจ็ดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ได้อันนี้มาด้วยได้อันนี้จากการขุดวงจรที่ดัน <laughs> ขุดแม่ง และตรงนี้คือสมุดที่ผมได้มาโคตรเฟี้ยว ดูมันอาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ไม่รู้สิ ไม่รู้เหมือนกันจะได้ใช้ตอนไหนเนี่ย
พี่เข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย
<laughs> ฮึบ ที่จะเข้าใช่ไหม
ไปแล้วเหรอ เออพี่ต้องเข้าไปก่อน
ไม่มีไออะไรเอาไว้ใช้โจมตีได้เลย วิ่ง
เข้าไปยังพี่
แล้วเราก็ได้ชุดเกราะแบบก็ดีขึ้นเยอะเลย
พี่แล้วพี่เข้าไปยัง
จริงๆดีขึ้นนิดเดียวอะพี่เข้ามาแล้วแต่แมปยังไม่โหลดใจเย็น
พี่เบส เป็นไงบ้าง มันเข้าไปอยู่ก็มันเข้าไปอยู่
แบบไม่โหลด อุ้ย อะไรอะ
อะไรอะ
Hostel Paradise Golden Parachute ได้ parachute ฟรีมา
พี่ทำไมน้องไม่ไปอ่ะ
สวย
พี่เบสทำไมน้องไม่ได้ไปอ่ะ
ฮะทำไมวะ
ทำไมน้องไม่ได้ไปอ่ะ
น้องจะไม่ได้ไปได้ยังไง น้องก็ต้อง warp มาได้ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นขึ้นรูป หน้าน้องติดหน้ากำลังมาไปอยู่
มาแล้วนี่หว่า สวยเจ็ด
แต่น้องเป็นสปอนดิ้งนะ ไม่ดีไม่ดี
เอาแล้วเจ็บมึงหายไปไหนอะ
เออ not respawning not respawning
อ้าว
เออหายละหายละ พี่ต้องได้อะไรอะ book of lore อะ
น้องได้ golden parachute มาไหม
คืออะไรพี่ไม่มี
โอเคแล้วมึงได้อะไรมา
อ๋อมี มี
เออนั่นแหละดี
เออ อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
ไอ้เจดมึงเล่นอะไรน่ะดูกระโดดมาใช่ไหมแล้วกดใช้ครั้งหนึ่งเว้ยมันจะเป็นแบบนี้ โคตรเฟี้ยวเลย
Golden parachute คืออะไรพี่
เฮ้ยเจดตัวห่า ปากกาโฮเจดปากกาโฮ
แต่มันทำน้องไม่ได้มันพ่นอะไรก็ไม่รู้มา
ก็มาคือปากกาโฮไง Book of Law
แล้ว golden parachute นี่เอาไปทำอะไรได้มั่งอะ
ก็บอกแล้วไงมันคือพาราชูตเราคือล่มชูชีพอะถ้ามึงตกไปที่สูงให้คลิกขวาครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อย่าคลิกขวาค้างเดี๋ยวแม่งเปลือง
นี่นะสวรรค์
ชู
มีมังกรไหมพี่สวรรค์อ่ะ
จะรู้ไหมเนี่ยกูไม่เคยมา ก็บอกเคยบอกว่าแล้วเนี่ย
นี่อะไรว่าหมุน หมู หมู
ฮะ
หมูบินได้
โอ้ยอะไรอะแอนเอโชแพนโอ้ย
พี่
น่ารักจังเลยปิวปิวปิว
พี่เพชรต้องเจออะไรลมๆก็ไม่รู้น่ะมันเป็นลมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิวปิว
ไววินนะพี่ต้องเจอไววินอ่ะ
ตา ฮะ
เฮ้ยน้องมันพาน้องบินไววินอ่ะ
เฮ้ยไหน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 อยากเห็นอยากเห็นน่ะ
ว้าว อ๋อได้อะไรมาได้ทรายมาสิ ไอ้ปลากระโห้
มันเป็นสกอร์เหรอน้องมันเป็นสกอร์
อืม
ปัก เฮ้ยปักก็ได้หมูเนื้อหมูธรรมดานี่
เอ้ยน้องเจอปราสาทอ่ะพี่
ฮะปราสาท
ไปเจอกล่องด้วยนั่นน่ะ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 กล่องมันมีกล่องด้วย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันดันนี่ว่ะเจดดันที่พี่เคยเจออะ
เด้ง
เอาเด้ง เด้งไปหน้านั้นเลยไหมนั่นอะเด้งไปหน้านั้นเลยไหม
น้อง ไม่ใช่น้องตกน้องตกไปที่อื่น
อ๋อกูตกใจหมดเลยว่าเด้งไงฮะ นี่เพราะตอนนี้เป็นตอนเช้าอยู่รีบรีบรีบไอเจดเราต้องมี
โอ้
pickaxe แม่มาขุดไอ้นี่เร็ว spawn อะขุด spawn ขุด spawn ทิ้งก่อนเจด
ขึ้นไม่ได้ ไม่ตกหวานตายนะ พี่น้องตกสวรรค์ตายจะเป็นยังไงวะ
ก็น่าจะตาย
เอาพี่ไปขึ้นไปได้ไง
ไปได้ยังไงอะไร ไอ้เจดมึงทำอะไรอยู่ตอนนี้มึงพยายามเอาตัวรอดอยู่ใช่ไหม
ไม่จะขึ้นไปจะขึ้นไปหา โอ้ยตัวอะไรกัดอ่ะไอ้ยตัวอะไรตีน้องเนี่ยอ๋อเอนเดอร์ เอนเดอร์มาตี
ง่ายกว่าง่ายกว่า
ขอบคุณครับ
รวดเร็วด้วย มึงจะตายหายอยู่นั่นน่ะเจ็ดเนี่ยทุบเจ็ดเร็ว
ทุบอยู่
ก่อนที่มันจะมืด บ่ายสามแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่ มีอะไรมั่งมันอ่ะไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี ต้องลงไปลึกๆ แถวนี้ยังไม่มีอะไรหรอก
สวรรค์ที่สวรรค์นี้ไม่มีปราสาทเลย
จะรู้ไหมเนี่ย ก็บอกอยู่
มีสปาวมอนด้านพี่ในสปา ไอชิปแล้วพี่ถอยถอยถอย
โอ้โห
ถอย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  ได้ยิน
ถอยสิเจดมึงบอกถอยมึงไม่ออกมาล่ะ
บอกมาแล้วพี่ ตบมาดิเอ้ย
โอ้โหตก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 ี
อ อี เร็วๆพี่
ไอ้เจดมึงขึ้นมาก่อน
น้องสู้กับมันอยู่
ขึ้นมา ขึ้นมา กูยิงมันเอง
ขึ้นละขึ้นละ
กูตีมันเองกูตีมันเอง กูตีมันเอง กูตีมันเอง อืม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 
โอ้เยอะมากเลย
อุ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ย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  ผักต้องตกมาเลย ชิบแล้วพี่
โอ้โห ดาบพี่ว่าดาบพี่มันแรงแล้วมันจะเคลียร์ให้หมดเลย อืม อืม
มาละมาละมาละเอา
อืม
ของตก
อุ้ยอุ
กันเลย้
ยอุ้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
easy easy กระจอกนะกระจอก
ลงมาเลยนะ ลงมาทุบลงมาทุบเลยลงมาทุบ
เจดมึงพุ่งเข้าไปขุดอย่างเดียวเลยเข้าใจไหม ที่เหลือกูจัดการเอง
เลย
ขุด ขุดอย่างเดียวพอไอ้เจดขุดขุดเลย
คุณแล้ว คุณแล้ว
พี่ขัดขวางให้อยู่
คุณดูว่าเออคุณแล้วพี่คุณแล้ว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 
พี่ขัดขวางให้อยู่ ปักไฟปักทอด
จะโดนเหมือนกัน
ปักทอด ปักทอด
แป๊บนึงแป๊บแป๊บ มันปักไม่ได้ต้องปักมัน
quicksand นินจา
ติด
อู้ อู้
พี่น้องติดอะไรเนี่ยติดใจอ่ะ มันปักความไม่ได้วะพี่
จะรู้ไหม ไอ้เจดตก
อุ้ยน้องตกมาด้านล่างพี่ ชิบละ ไอ้หำ
ขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้ ขึ้นมาไม่ได้ โอ้โหลองตีนกูแตก หมวกกำลังจะแตกแล้วเจด
มันจะตายอุ้ยมาสปาวมันด้านล่างอีก บ้า
เจดเอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมาได้มา
มันจะตายเอือตาย
แล้วมึงตกลงไปทำไม ไอ้เชี่ยมึงแค่ตกมาอยู่ชั้นนี้มึงก็เวรตะไลมากพอแล้วมึงยังตกไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยนะ
เออ
มึงเป็นคนยังไงวะ รีบ warp เร็วไอ้เจดรีบ
อ๋อ
warp มากูจะได้ TP ลงมาได้เร็วๆ
เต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 
อ่านมาอ่านมาสวย ขนมปังขนมปัง อันนี้ขยะขยะเก็บขยะเก็บ เก็บ โอเค โอเค ของดันนี่มันไม่ค่อยได้
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วเอาไปเลย
ไอเจมึงลองเดินมาเองได้ไหม
ได้ได้ได้ก่อน
เนี่ยกูยิงธนูใส่ไอ้ บ้านะแล้วกูโดนยิงกลับโอ้โห หมายถึงว่าแม่งสะท้อน damage โคตรเฟี้ยวเลยมังแมงมุมบักห่านี่ โอ้ Silk Touch efficiency 3ทำไมแม่ง drop iron shovel ได้ epic มากเลยวะ แค่โคตรเฟี้ยวเลย โอ้ยมึงติดไฟตายไป เจถึงแล้วนี่
แม่น้องโดนปลากระโห้พ่นอยู่เลย
เดินมาเดินมา พี่จะพยายามไปเคลียร์ของให้นะ
โอเค
กูเอาขวานขุดแม่งเลยโคตรเฟี้ยว แม่งขุดไม่ได้ cave spider เยอะมาก ดีนะ กูมีแมงมุมนะมีไอเนี่ย ไม่สิ อันนี้มันไม่น่าจะกัน ทำไมกูกันพิษได้วะ โคตรเฟี้ยวเลยเราอะ
นี่ น้องค้าไปสกายรู้ที่แอปมา
ฮึบ นี่ โอเค เฮ้ยโล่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  มันต้องการโล่
เห็นแล้วพี่น้องเห็นพี่แล้ว
ได้โล่ drop ฟรีมาโอ้โหหัวใจทองหายหัวใจทองหายพี่ไอติดพิษแล้วเจ็ด ไอเจมึงขุดลงไปแบบนั้นเลยเหรอ ตายนะเว้ย ตายอย่างเดียวเลยกูบอกตายอย่างเขียดเลยนะ
ตายเขียนจริง
กูบอกมึงแล้ว
ตายยังเขียด
สุดยอดไปเลยโคตรเฟี้ยว มาดิปากกาโฮ อยู่นรกหรือสวรรค์กูก็เรียกมึงปากกาโฮได้ไอ้เชี่ยแม่งกันธนูกูโคตรเฟี้ยวเลย
จบยังเนี่ย
ธนูแม่งเด้งกลับด้วย เจดเอ้ยไม่น่าตกเลยเจด
เออไม่น่าโตเลย
น่าสงสารจริงๆ <laughs> น่าสงสารจริงๆ
น่าสงสาร เออเออ เออเออพี่ มันยิงปากกาโห่เพียบเลยไม่น่าสวรรค์เหรอวะพี่อันนี้มันสวรรค์
กูไม่รู้
เตรียมตัวลงไปอีกรอบนะทหาร
มึงอะต้องตามกูมาดีๆไอ้เจด
เพียบเลยพี่ตรงนี้อ่ะอ่าอ่า
ตามกูมาดีๆนะ pickaxe ก็ไม่มีไอ้เจด ไม่มีไม้ให้กูตัดเหรอ อ๋อ
มันตัดไปแล้วนะ
มึงตัดไปแล้วอัน
เอ้ยมาตัวไหนวะซอมบี้อะพี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปซะซอมบี้ ตาย
เจดตายอีกแล้วเหรอ
ซอมบี้ตายไม่ปล่อยซอมบี้
โอเค กูตกใจหมดนึกว่ามึงตายอีกรอบนี่กูจะปวดหัวมากๆเลยเจด
พี่ซอมบี้ตรงนี้
มึงต้องเตรียมตัวนะเจดเข้าใจไหม เอ้ย
อะไร
อยู่ๆกูก็ไปขี่สลามเฉยเลย
ขี่ได้ด้วยเหรอ
เอาสลามตะกี้หายไปไหนแล้ว
พี่ครับสไปเบอร์มา มันมา
Cave Spider น้องใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เรื่อยๆเลยอะ
ไอ้เจด
เนาะ
เจด
อะไรอะไรพี่อะไรพี่
เอาไปป้องกันตัวเองซะ ฮะกูไปกดเลยเนี่ย เอาไปป้องกันตัวเอง
เอาแล้วพี่ได้โลมาจากไหนอะ
ดรอป มีตัวถือโล่อยู่ตรงนี้ มันต้องการโล่จริงๆไอ้พวกนี้ Spell Score
ฉลามอ่ะพี่
ใช้ยังไงวะเนี่ย
ฉลามหาย ตัวแล้ว
ครับกล่องไว้ ครับอันนี้
แมงมุมอยู่ข้างพี่อะพี่
อันนี้ ช่างหัวมัน
แล้วก็เดินเป็นหมุนๆนะ
อุ้ย Skyroot pickaxe Quality broken ด้วย อะไรอีกอะเฮ้ย จะอะไรกับกูนักหนาเนี่ย ไอ้ cave spider
เฮ้ยน้องบินได้พี่สลาม โอ้โอ้ โอ้
ฮ่า
สลามมันเป็นอะไรกับน้องวะพี่จะก่อยกับน้องอีกแล้ว <laughs> มากันทั้งกองทัพเลยอะ
ตึงตึงตึง ตึง
มากันทั้งกองทัพอะบอกกันอะ เป็นอะไรกับน้องวะตัวน่ะ เอ้ยหมอยน้องขี่มัน
ไอ้เจ็ด
เออ
อุ้ยฟ้าผ่าจากไหนวะเจ็ดใครมันทำกูฟ้าผ่าเนี่ย แล้วอ๋อ
ไม่รู้ อิสลามตุ๊กตุยนี่เปล่า
นี่คือเช้า
เฮ้ยมัน อ๋อมันดับโกเวลพี่
เช้าแล้วเจ็ด นี่เช้าแล้ว
มันดับโกเวล
โอ้โห
ช้าแล้วทำไมวันนี้ อันนี้คือเช้าของสวรรค์ใช่ปะ
คงงั้น เฟี้ยวเฟี้ยว
เอ้า
เฟี้ยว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 
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอาไปคนเลี้ยวกลับ
เฟี้ยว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 
คือมาแล้วขึ้นมาไปไหนแล้วเนี่ย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไอ้เจ็ดเฟี้ยว
เปรี้ยว ทำลายทำลายทำลายดิทำลายดิ
ไอ้เจ็ดเฟี้ยวอ้อ
เปรี้ยวเปรี้ยวแมงมุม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  spider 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 spider
เฟี้ยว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  ทอด
spider
ไอ้เจ็ด
spider
มึงลงมาแล้วเหรอ
spider ไอ้ยาม
ไอ้เจ็ดมึงลงไปด้านล่างเหรอ
ส สไป อ้าวนี่บอกว่า spider อยู่ตรงนี้
ก็มันไม่ตีพี่มันก็ไม่มีปัญหาหรอก
ต้องไปช่วยล่ะ
เอาเหรอ อ๋อ spider นี่เอง อ๋อ โอเค โอเค
spider spider ไอ้อี
ปึ้ง Thunderbolt Thunderbolt ตูมเวลาอีกอันหนึ่งอะ เอาสกอร์กูอีกอันหนึ่งละ
spider spider
อ๋อ นี่ไง spell shot
โอ้ กระปูพี่
shot
กระบู เอา
shot แล้วกูก็หนี โอ้
เฮ้ยบูเบอร์รี่พี่
อู้ อู้ จิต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 
พี่ต้อง
spark bomb มา spark bomb มา ไอ้เจ็ดชุดเกราะกูเหลือแค่เสื้อแล้ว กูเหลือแค่เสื้อแล้ว
เรียบร้อย
ไม่ต้องมาเรียบลงเรียบร้องเลย
ชุดเกราะมันแตกเหรอ
ใช่ หายไปเลยเนี่ย เหลือแค่เสื้อแล้วเสื้อแม่งแดงด้วย โอ้ย มีกางเกงเหลืออีกแต่กางเกงไม่เหลือหลอดแล้วเจ็ดกางเกงแม่งไม่เหลือหลอดละอ้าว
อ๋อ
กางเกงพังละ เฟี้ยว
แต่ทำไฟฝนเลี้ยวกลับ
อือปึ้ง
แล้วกบมันจะเอาน้องน้องน้องไปขโมยเหมือนน้องไปขโมยของมานะพี่น้องไปขโมยบลูเบอร์รี่อะอ๋อกบมันชอบกินเอ้ยไม่ใช่ไอ้พี่
ฮะ
น้องเลี้ยงไอ้หมูได้ด้วย
เอาจริงดิ
หมูมันชอบบลูเบอร์รี่
มึงขี่หมูบินได้ไหม
คิดใช่ไหม
ไอ้เจมึงขี่หมูบินได้ไหมมึงขี่หมูบินได้ไหม
ไม่ได้อะ
โอ้กระจอกกดตัว Q ได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ Q สิตัวอะไรวะมันต้องกดตัวอะไรวะ
ไม่ได้นะ
ตัว F เหรอ ไม่น่าใช่ เฮ้ยตัวอะไรมันผลักกูวะ กูจะไปปรับเป็น peaceful ไม่ได้เลยใช่ไหม
แต่ตลาดมันเอาน้อง
Difficulty console
หมูมันชอบกินบลูเบอร์รี่
difficulty 0ฮะ ไม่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 
โอ้ยไอ้ฟ้าผ่าพี่
อะไร
หูตายหมดเลย
ใช่
ฟ้าผ่าพี่ทำไม
มันมีฟ้าผ่าอะไรสักอย่างด้วยพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย
มีฟ้าผ่า ฝนตกอ่ะโอ้ยน้องติดไฟโอ้ตาย เอ้า เอ้า
Walk into a fire เจ็ด walk into a fire while fighting a acer plant มึงไปต่อยโดนพืชใช่ไหมเจ็ด ต่อยโดนต้นไม้อะ ฮะ
ทำไมต้องตายอะพี่ทำไมต้องตายอะ
น้องติดไฟ ระหว่างที่ไปสู้กับไอฮา อะไรสักอย่างไอเจดมาเร็ว วับมาได้แล้วพี่ปรับเป็น peaceful แล้วพี่ปรับเป็น peaceful แล้ว นี่ศพมึงอยู่นี่ศพมึงอยู่นี่ไอเจดศพมึงอยู่นี่
คือยังงี้กลัวพี่ คิดฟูยังไง
แต่กูขุดไม่ได้ peaceful คือซอมบี้ไม่เกิดไงไอสัตว์
อ๋อโอเคโอเคทีพีไปหน่อยดิ
ได้แป๊บ ชึบ ชึบ เป็นคลิปที่ใช้คำสั่งเยอะที่สุดแล้วกูว่า เพื่อการกู้ของ
อ๋อ แอคซูรีแอคซูรีแอคซูรี ฝนตกเหรอเอ๊ะ เอ๊ะศพใครอะ
ศพมึงอ่ะ
เฮ้ย มาตัวไหนอีกแล้ว
สวยสวย หู Attack Damage 15 เจ็ด
เป็นไหมน่ะ
ฮะ
โกงแน่เลย โอ้ดูคนโกงดิ
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด เนี่ย เจ็ด อู้ หู
อะไร อะไรพี่ เพชรอะไรอะไร
ไอเจ็ด
ตอนนี้ก็กินเลย
อะไรพี่
มึงถอดชุดเกราะเดี๋ยวนี้ไอเจ็ดมึงถอดชุดเกราะก่อน
ฮะ
กูมีอะไรให้ดู
ต่อ
ไม่งั้นชุดเกราะมึงแหกแน่
ต่อ อ่ะอะไร
เป็นไง
จะฆ่าทำไมวะ
ไม่ พี่ให้ดูนี่คือดาบที่พี่กำลังจะให้น้องเว้ย
ร้ายแรง
พี่เจอแม่งอยู่ในไอ้อันนั้นอะ อยู่ในกล่องอะ
Not responding เลยนะ
เอาจริงดิ
ต้องเข้าเกมใหม่
ลองใหม่ดิ
เออ responding อะไรพี่
คอมใหม่อะดีแต่ว่าคอมเอ๊ะแต่ว่าเน็ตแม่งแบบโคตรเฟี้ยวอะเจ็ด พิตตี้เบด เฮ้ยแล้วพวกมันเกิดได้ไงวะเนี่ย
เอาแล้วพี่มาฟันน้องไง
เกี่ยวด้วยเหรอวะ ต้องปรับอีกรอบใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อุ้ยกูจะตาย
เพชรไม่น่าเลยเด้งเข้าเกมมาใหม่
ขอโทษครับ พี่ไม่น่าเลยจริงๆ
Not responding หน้าเกมอ่ะ
ขอโทษจริงๆครับขอโทษจากใจเลย
บ๊ายบาย
หาอะไรเจ็ด
เอาเมื่อกี้พี่ไปละพี่น้องพี่น้องไปละ
มึงเป็นอะไรนักหนานี่ตัวอะไรมันผลักกูวะ โอ้โหเชี่ยแบบ นี่มันสวรรค์เหรอวะ มึงเข้าใจคำว่าสวรรค์ใช่ไหมเจ็ด
เข้าใจ สวรรค์ที่ดีอ่ะ
เฮ้ยน้อง
อืม
กูเจอดาบฆ่าไททันว่ะ แม่ง drop จาก แมงมุม ดาบฆ่าไททันสุดเฟี้ยว ขนาดอาวุธระดับนี้ยังสู้ไม่ได้อะชุดเกราะไงชุดเกราะเพราะชุดเกราะเรามันกระจอกงอกง่อยเกินไป
เออ อืม
กูมาแก้แค้นแล้ว
เด้งว่าละเด้ง
Potion of Strength ชื่อ เอาดิเอาดิเอาดิกูมาแล้วอ่ะ
ชื่อ
กูยัดสเต็งละ ทีเดียวตายอ่ะ
พี่เปิดเพลงได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เปิดเพลงได้ไหม
มึงก็เปิดฟังเองเลยสิ ย่อตีบวก damage 1.3อุ้ยตัวอะไรแม่งผลักกูขึ้นวะโคตรเฟี้ยวเลย โลแตกโลแตกใส่อีกใส่ต่อใส่ต่อ เอาชิบหายชิบหายเกมกูตาย
เรียบร้อย
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
สวรรค์จริงเหรอ
<laughs> สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอี
เออ <laughs>